นมัสการครับอาจารย์ครับผม
เจริญพรเนาะเจริญพรเอ่อพี่บุญพารวยเนาะกับทีมงานสุขุสุคนเนาะ
ครับผมครับ ครับผมทีมงานมาเหมือนกันเบิดละมือนี่ก็ได้เป็นไอ้คนมาอีหยังคือหลายพวแต่คือจังนัดวันที่สิบสามคือหลายพวแต่รถทั้ง
โอ้ยเขาเจ้ามาเปิดดวง
ๆเปิดดวง
แม่น เขาเจ้ามาเปิดดวงแล้วก็
เอ้า คือว่านัดเปิดดวงไงวันที่สิบสามปุ่นสัญญาณ
ก็ว่าวันที่สิบสามล่ะเขาเจ้าก็จะเลยว่า ว่าเมื่อนี้อัน เพิ่นมาเปิดดวงใหญ่นำแล้วก็เพิ่นมาเอาเลขสามตัวพร้อมเด้
โอ้สามตัว
แม่น
เอาเมื่อต้อยละบ่อาจารย์สามตัว
โอ้ยก็สิปล่อยมื้อนี้ตัว
โอ
ป้ล่อยมื้อนี้
ยัง บอกเขาเจ้าไปฮะผู้อยู่ทึ่งๆบอก
ยังบ่บอกเลย
ลงช่อง YouTube จังกัน
ลง YouTube ก่อนจงบอกเนาะจงบอกเพิ่นเนาะ
ครับผม
ให้ทาง เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้มาได้ เห็นนำเนาะ
ครับผม
อ่า
บัดนี้ผมสงสัยตรงนี้บัดนี้อาจารย์เปิดดวงใหญ่ เปิดดวงน้อยเนี่ยมันมีความแตกต่างกันจังใดเป็นอย่างที่ต้องเอิ้นเปิดดวงใหญ่
โอ้ยเปิดเปิดดวงใหญ่นี่ก็มีพระเหลือเป็นเก้าขึ้นพุ่นแล้ว
อ่า โอ้พระย่างหน่อยเก้ารูป
เก้ารูป
อันเปิดดวงธรรมดากับพระสองสามรูป
สามรูปสี่รูปบ่อยขาดสงอะนะ
ก็สุด อืม ไหวขาดสงสามเป็นต้นไป
สี่ขึ้นครับ
สี่ขึ้น
สี่หาพุ่นแล้วเป็นสง้
โอ เมื่อนั้นเห็นว่าย่างหน่อยก็มีเก้ารูปขึ้นไป
เก้ารูปขึ้นไป
แห้งหลายแห้งเป็นมงคล
แห้งหลายห้องดีห้องอ้อม ญาติโยมไว้ห้องใดห้องดี
โอ
อ่า
้ อืมจังว่าผมว่านี่แหละจังว่าผมเข้ามาโอ้ว่าสิมาเอาเลขน้ำอาจารย์ว่าเอาเลขสามตัวจะนี่ มาก็เห็นรถจอดเต็มอยู่อ้าวอาจารย์นัดเขาเจ้ามาวันที่สิบสามเขาเจ้าขึ้นมาเมื่อนี่คือหลายแต่จะนี่
ห้วยเต็มศาลาพุ่นดิ
ครับผม
มันเป็น ห้วยบ่มีหม้องสินั่งอันนั้นน่ะอยู่เทิง
เนี่ยนอนออยู่กันยังว่าคนในศาลาเนี่ยนอนออยู่ลังมาแห้งใกล้สงกรานต์เมื่อสงกรานต์กับคนกับสิมาหลายอยู่เนาะ
อีกอย่างเขาเจ้ามาเฮ็ดบุญนำเฮ็ดผ้าป่าเฮ็ดกับผ้ากองละบาทนี่ล่ะ
คิดว่า โอ้เขาเจ้า โอ้เขาเจ้าไม่เฮ็ดประปากองละบาท
จ้า เฮ็ดนี่ล่ะพอได้เงินซื้อเหล็กนี่นะ ซื้อเหล็กกับซื้อแผ่นหยังก็เขาเอิ้นแผ่นชิดๆนะเขาเอิ้นหยังก็
เม็ดต้นชีด
เออนั่นล่ะ
สังกะสี
สังกะสีให้
สังกะสีร่อนหาง
แม่นนั่นล่ะ
อืมให้ว่าตอนนี้นี่เสาเทไปอาจารย์
นั่นล่ะ เสานี่ยังบ่เทคิดว่าก็สิเทภายในอาทิตย์นี้ล่ะ ให้มันแล้วแล้วก็สิได้ขึ้นโครงหลังคา
อืม
อ่า
อย่างน้อยๆก็ให้มีหลังคาหน่อยอาจารย์เนาะ
โอ้ยหลังคามุ่งก็ดีก็ใช้
ข้างไว้
เอฟ ซี นี่ล่ะญาติโยมสุโขสุคนได้ยินได้ฟังนี่ล่ะเนาะ
ครับผมครับ
เราก็ได้ซื้อเหล็กซื้อค้างขึ้น แต่ว่าเขาก็เฮ็ดใหญ่อยู่เด้
ครับผมยี่สิบต้น
ประมาณ ว่ายี่สิบต้นนี่ล่ะครับ
เสาทั้งเบิด
เสาทั้งหมดยี่สิบต้น
อ่ามีคนถามมาอยู่เสาเพิ่นต้นเท่าใดเพิ่นอันนั้นไปเจ้าภาพเพิ่นเสาครบไปว่าสั่นยังขาดเรือลายเป็นไรอาจารย์
ไม่เดี๋ยว
ในส่วนเจ้าภาพเสาเฮา
เดี๋ยวนี้ก็ได้แปดแล้วดิ
ได้แปดแล้ว
จ้ะได้แปดแล้ว
อ
ถือืว่าก็ได้หลายขึ้นเติบ
ม แปดก็ขาดสิบสองเลย
ขาดสิบสอง
ครับขาดสิบสองต้นแต่วันนี้นะว่าเพื่อนว่าทั้งกุฏิเฮานี่เป็นไดครับ
แม่นจ้ะ กุฏิก็ ตอนนี้ละก็ยังบ่พอ ยังบ่พอพาอยู่แต่ว่า แต่ว่าอาจารย์อยากเฮ็ด เฮ็ดหม่องมุ่งซะก่อนนะ
โอ้อยากเฮ็ดอ่าศาลาปฏิบัติธรรมโรงรักษาสังกร
แม่ แม่น
มุ่งไว้สังกรใครฝนตกมานี่มันจี เละตุ้มเป๊ะ
เล็กตุ้มเปะเล็กมื้อนั้นแล้วก็สิขึ้นสนิมมันตัว
ครับผม
เราต้องเฮ็ดตัวนี้ก่อนเนาะ
เอาเอากันก่อน
พระนี่เอาไว้ที่หลังบ่เป็นหยังดอก
ครับผม
มันพออยู่ได้อยู่
ผมก็ว่าดีดอกอาจารย์มาปิดหน้าเบิ่งในส่วนของประปากองระบาดก็ได้ เอฟ ซี ทั่วมาโอ้ยดีแล้วอาจารย์เพิ่นเฮ็ดถูกแล้วเด้อไอ้อันไอ้บุญพารวยเอ้ยว่าซั่นเพราะว่าปกติคนเฮาน่ะ คันมีบาทนึงก็อยากเฮ็ดบาทนึงดิบุญน่ะมันมันบ่มีเงินหลายเพราะสิได้มาเฮ็ดบุญเทละที่ซ่าห้าร้อยเทละพันลางคนน่ะ
โอ้ย หลายคนก็ได้หลายเนี่ยผู้ละบาทเนาะ
ครับผม
นั่นล่ะได้หลาย
นั่นล่ะผู้โอนมาเก้าบาทก็มีเก้ากองกองละบาทเก้ากองลางคนก็ห่วยสี่พันกองก็มีที่อาจารย์
นี่ แม่นจ้ะ ห้าบาทก็มี
ห้าบาทก็มี
จ้ะ
ก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนี่ย เฮ็ดหน่อยก็ได้หลาย
ได้ได้คือกัน
เฮ็ดหลายก็แห้งได้หลาย
แม่นเพิ่นเฮ็ดด้วยใจเนาะนั่นน่ะ
ครับเฮ็ดด้วยใจเฮ็ดด้วยใจบริสุทธิ์เนาะอาจารย์
จ้ะ
นี่ล่ะโอ้ยดีใจนำข้าเจ้าอยู่นี่ อืมเราเพิ่นว่าเฮ็ดบุญก็ได้มันมันบ่เหลือบากก็แรงนะกันกองละบาทนะอาจารย์เนาะ
แม่นอยู่ดอก
ครับผมอันนี้ก็โทรมาเพิ่นโทรมาหลายอยู่แต่ว่าบัดนี้ในส่วนผู้ที่อ่าอนุโมทนาผ้าป่า กองละบาทมาเนี่ยอย่าลืมเด้อพ่อพี่น้องครับผมอนุโมทนาบุญไปกับอาจารย์แล้วก็อย่าลืมแจ้งซื้อมากอ่ากับแอดมินบุญพารวยหรือทีมงานสุกูทุกคนแจ้งซื้อมาผู้ใดบ่มีโอกาสมาหรือว่าบ่ได้กลับมาสงกรานต์หรือว่าค่าเรียนสงกรานต์อยู่บ่ได้มาในวันที่สิบสามก็สิได้เอาไล่ซื้อไล่น้ำมาเปิดดวงให้น้ำครับผมเพราะว่าเมื่อนั้นเป็นเปิดดวงไง
จ้ะ เปิดดวงใหญ่จ้ะ
ครับผม อืม พอเพื่อนเปิดดวงไงนี่โอ้มันดีแนวใดอาจารย์เปิดดวงไงเนี่ย
โทษโทษเปิดดวงใหญ่ก็ดีแล้วเนาะ เพิ่งแต่ว่าเปิดดวงใหญ่เนาะ ดีสุดท้านนี่
ดีบ่ดีแบบใดเนี่ยอาจารย์
ห้อยนึงก็ ยังเช่นเนี่ยค้าขายก็จะเลื่อนลงเรื่องขึ้นมามันก็สิเสริมเฮาคันว่านักธุรกิจก็ธุรกิจดีขึ้นเรื่อยๆเนาะการมาเปิดดวง
ครับ ครับ
คันว่านักการเมืองก็ห้อยก็ดีแล้วซ้ำเสริมดวงเจ้าของเสริมบารมีเจ้าของไปนำจังซี่
อืมเสริมมงคลชีวิต
เสริมมงคลชีวิตเติมเติม
มันจะเติมมันจะเติม อืม
ฮะละ
เข้ามาเปิดนี่ผมเคยได้ยินผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นเว้าอีกอย่างหนึ่งคือว่า บุญเก่าที่เฮาออกมาน่ะ
แม่น
มันยังบ่ทันได้ทำการเปิดออกมาใส่เด้
แม่น
ลางคนนี่บุญเก่าออกมาเงินทองตั้งแต่ภพชาติใดพุ่นน่ะ เออตั้งแต่เฮาบุญเฮ็ดไว้ตั้งแต่ชาติปางใดพุ่นน่ะ
แม่น
มันเอาออกมาใส่บ่ได้มันยังบ่ได้เปิด
แม่น
เพิ่นวาจั่งซั่นนี่แม่นบ่อาจารย์
แม่นจังซี่ล่ะเพิ่นว่าเปิดเปิดดวงเบิกทรัพย์จังซี่
อืมเบิกทรัพย์เบิกทรัพย์เก่า
อืม เบิกทรัพย์ก็
เบิกทรัพย์หลัง
ห้อยลางคนตายแล้วเกิดขึ้นมาแล้วก็มาตายยังบ่ได้ใช้ของเจ้าของซ้ำยังมาเกิดอีกก็ยังบ่ได้ใช้ของเจ้าของอยู่
อืม บ่ได้ใส่นี่อาจารย์ ย้อนบ่ได้เปิด
ย้อนบ่ได้เปิดเนี่ย
นั่นเห็นบ่อันคนทุกเผาทานมองๆแม่ๆอยู่อันนี้ก็บ่ได้ดูถูกไผเด้อพ่อพี่น้องเด้อ คือ บุญเก่าเพิ่นบ่อืดดิแต่ว่าเพิ่นยังขาดขาดว่าได้มาเปิด
แม่นเพิ่นบ่เปิด
เนาะ อืม
เพิ่นบ่เปิดเส้นลายมือเด้
ครับผมบ่ท่านเปิดดวง
อันนั้น แม่นเพราะว่าอันนี้เฮาสวดให้แล้วเฮาก็มาเปิดเส้นลายมือให้นำ
ครับผม อืมนั่นเห็นว่ามาเปิดหลายสิ่งหลายอย่างคือ อ่าบ่แม่นว่าคนเฮาทุกคนเนี่ยบ่แม่นว่าบ่มีบุญเก่าทุกคนมีบุญเก่าเฮ็ดมาเบิดแต่ว่าเพียงแต่ว่ายังบ่ได้มาสานต่อในภพนี้ชาตินี้เนาะ
แม่นแล้วคนก็
ยังบ่ได้เปิดว่าซั่นเถอะ
โอ้ย คันเฮาบ่เปิดใส่มันก็สิเก็บไว้มักหมุมไว้จังซั่นล่ะครับ
มักอยู่หั่นแหล้ว
โอ้ยบ่อนเป็น
จนเป็นปุ๋ย
เต็มตะเล่านึงพุ่นล่ะคันแม่นว่าไง
<laughs> เปิดออกมาใส่พ่อแม่พี่น้องครับผม
จ้า
ฉะนั้นแล้วถึงมีงานอ่าเปิดดวงเสริมดวงใหญ่วันที่สิบสามที่วัดป่าชาบ้านจอมศรีนี่นะครับพ่อพี่น้องท่านใดนะครับอาจจะอนุโมทนาบุญพาป้ากองระบาดหรือว่าผู้ใดบ่ได้เดินทางมาด้วยตัวเจ้าของครับพ่อพี่น้องครับผมก็ส่งไล่ซื้อกับแอดมินมาเออทำบุญแล้วก็ส่งไล่ซื้อกับแอดมินมาก็เสียวมาให้อาจารย์เปิดให้ แต่ว่าสำหรับผู้ที่สะดวกเดินทางมาเนาะอาจารย์บัดนี้
จ้า
ให้เดินทางมาเลย
ให้เดินมาทางมาให้แจ้งนำแหน่
ครับผม
แจ้งว่าจำนวนเท่าใดเฮาก็สิได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำไว้ท่าซี้นะ
ครับผม
อืม
อืม
ก็ฝากถึง เอฟ ซี นำผู้ใดอยากเป็นโรงทานก็แจ้งมาก็ได้จังซี้นะ
โอ้
อืม
ผู้คนหลายๆเนี่ยผู้ใดยังไม่เห็นลงท่งลงท่านให้คนได้อยู่ได้กิน
แม่น จ้า
เนาะ
อยากเป็นไอติมทั้งนึงก็ว่ามาหรือว่าจังซี้
อืมเขามาร่วมกัน
เขามาร่วมกันหรืออยากเป็นข้าวกล้องเสีย
ครับผม
มาเลี้ยงคนจักห้าสิบกล่องก็ได้หรือว่าอะไร
ครับผม
ก็ดีนี่เนาะ
โอ้ยดีเบิดละอาจารย์ให้ดีเบิด
จ้าหรือว่าอยากเป็นน้ำจังซี้น้ำหยังน้ำอัดลมก็ แจ้งมา
ครับผม
หรือให้เอามาน้ำก็ดีคือกันไม่เฮ็ดโรงทานน้ำ
ครับผม ใส่ถ่ายรถถ่ายล่าหรือว่าคันบ่สะดวกว่าซื้อของมาบ่ได้มาว่าซั่นกะความหมายติดต่อมาว่าหนูเป็นลงท่านลงท่านนั่นลงท่านนี่กะ ทั้งวัดก็จัดให้ได้คือกันเนาะอาจารย์
แม่น จัดให้ได้คือกันขอแต่ว่าให้แจ้ง
ครับผม
ว่าแจ้งไปทางแอดมินดีกว่าเนาะ
อ่าครับผมกับทุกทางนั่นล่ะอาจารย์
อ่า สู่ทางแล้วเนาะ
ครับผมทั้งทั้งอาจารย์แน่ทั้งแอดมินแน่แล้ววันนี้ส่วนกุฏิเฮานี่ได้จักหลังแล้วตั้งแต่เจ้าภาพอาจารย์
จ้า เจ้าภาพว่าเห็นเพิ่นว่าเพิ่นสิมาถวายอยู่ได้มื้อนี้เพิ่นบินมาจากฮ่องกงเพิ่นถือน้ำล้านกว่า
โอ้ถือเรื่องล้านกว่างวดวงนึงนี่
โอ้ล้านกว่าพุ่นละล้านสามล้านสี่
เพิ่นเพิ่นสิมาถวายกุฏิพร้อมมื้อนี่
แม่นเพิ่นสิมาถวายกุฏิได้ยินแว่วๆอยู่
หมายถึงว่าเพิ่นเพิ่นสร้างไว้แล้วบ่
บ่รีเพิ่นจะเอาเงินมาให้สร้าง
โอ้เพิ่นสิเอาเงินมาให้สร้าง
จ้า
อืมเอาเอาอนุโมทนาอาจารย์เอ้ย อืมวาสนาก็สิได้เฮ็ดได้สร้างต่อไปมันก็สิค่อยดีขึ้นดอกภูมิเพิ่นบ่ทิ่มบ่ไล่ดอก เอ่อหลายปีที่ผ่านมาหกเจ็ดปีบ่มีโอกาสได้สร้างมันถึงมือถึงเวลาแล้วจะได้บอกผมว่า
แม่นแล้วครับเมื่อยมาแล้วเนาะเมื่อยมาหลายปีแล้ว ก็
ครับผม
ให้เพิ่นสร้างซอยแหน่สิเนาะภูมิเพิ่นก็ซอยอยู่ดอกเพิ่นก็อีตนอยู่แล้วเนาะ
ครับผม ครับผม อาศัยบารมีเพิ่นนี่ล่ะผู้หูแจ้งตาทิพย์เนาะอาจารย์เนาะ
จ้า แม่นอาศัยเพิ่นนี่ล่ะให้เพิ่นกดให้เพิ่นเต็งให้เพิ่นนั่งให้จังซี่นะ
ครับผม
เพราะภูมิเจ้าที่เฮาก็ได้ บ่ว่าจะเป็นภูมิพญานาคก็ได้
อืม ครับ
ให้เพิ่นซอยอาศัยนำเพิ่นนี่ล่ะขอพึ่งบุญบารมีเพิ่นคือกันละอาจารย์ก็ได้
ครับผม
กับ เอฟซี
บาด
นำมาละ
ครับผมแล้ววันนี้ หลังจากที่ผมมาเอาสองตัวไปแล้วอาจารย์บอกว่าเห็นชัดเจนคือเลขสามเจ็ดเห็นชัดมาก เนาะอาจารย์เนาะหลังจากที่
ชัดมาก
เอาไปนั่ง
จ้า
อยู่หันเนาะงวด งวดที่เขาต่อกันมานี่ก็คือเริ่มจากงวดสามเจ็ดสาม
แม่น
เจ็ดสามแล้วก็มามานั่งกับมาได้สามตัว
สามเจ็ด
เก้า
เก้า
ศูนย์
เจ็ด
เจ็ด
จ้า
แล้วก็งวดนี้บัดนี้อาจารย์ไปนั่งได้สามเจ็ดมา
แม่นสามเจ็ดจ้า
แต่ว่าตัวหนึ่งบ่ชัดเจน
ตัวหนึ่งว่าชัดเจน
ก็เลยขอเวลานั่งอยู่สองสามมือเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
หลังจากที่นั่งอยู่สองสามมือแล้วเปลี่ยนได้อาจารย์
ห่วยขึ้นมาแล้วดิ
ขึ้นสอดพระโวมาแล้ว
สัตว์พะโวมาแล้ว
ชัดเจนแล้ว
สามตัวเลยบัด
บุ้ย
ฮัลล่ะ
ได้สามตัวเลย
สามตัวเลย บอกแล้วบอก
โอ้ยก็บอกล้วนแล้วเนาะอาจารย์พาฟังอยู่แต่โดนแล้วนี่เว้าล้วนแล้วเนาะ
วิธีขึ้นไปเอายุ่งทั้ง
โอ้ยข้าเจ้าสวดบึ้มบึ้มอยู่หุ่นว่าได้ยินเสียงหยังดอกอาจารย์
อืม
พูดน่ะคนเปิดดวงเต็มศาลาอยู่หุ่นมาสิได้ยินเนาะ
บ่
เดี๋ยวเขียนป้ายไปติดไว้รถครับ
บ่
ครับผมเขียนเป็นป้ายไปติดไว้รถ
ติดให้เพิ่นแล้วเนาะ
ครับผมไปติดไว้รถเลขตามตัวตัวใดเลข
เพิ่นจังบ่ได้สอเขาเนาะ
อ่าแล้วก็แปดอรหันต์มืออื่นผมก็จะเข้ามาเอา
แปดอรหันต์นี่
อาจารย์เฮ็ดไป
ขอขอวันพุธได้บ่
มันพูดจังไรเลขสิออกเลยที่อาจารย์อยู่นี่
ออกออกวันไหนเลข
ฮะ
ออกวันไหน
ออกวันที่สิบหกน่ะเนาะ
อ๋อมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ที่สิบนึงนี่เหรอ
บ่โอ้โอ้ท่านอยู่ดอกจัน
อ๋อ สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามกับวันพุธวันที่สิบสาม
ผมบ่ได้ทิมในไล่แปดอรหันต์นี่แปดอรหันต์นี่ก็พลาดบ่ได้ที่เผลอบ่ได้ออกปั๊บแป๊บเลยดิ
แต่เก่านี่เพิ่นก็เข้าอยู่แต่ว่ามันตรงกับเลขนั่งเฮาก็ตัดออก
ครับผม
หั่นล่ะ
โอ้ขันตัวใดตรงก็เรียกนั่งแล้วนี่เฮาตัดออก
แม่ แม่นตัดออกเพื่อว่าจะให้มัน ถูกล้างนำนะบ่ละละ
ครับผม
ให้มันได้ล้างนำ
เพื่อบ่ให้เลขหลายตัวพร้อม
แม่น
อืมครับผม
หั่นล่ะ
ตัวใดฮะนี่อาจารย์บอกไปเลขนี่
บอกแล้วบ่
บอกโอ้ยก็บอกล้วนแล้วเนาะถ่าฟังอยู่นี่จะโดนแล้วที่เดี๋ยวนี้
แต่จะบอกเป็นตัวเฮาสิเขียนเอาจังได๋
บอกเขียนบอกเขียนอาจารย์บอกเลยเดี๋ยวผมจะเขียนเลขแปะเอาดอกมังนี่
บ่ บ่โอ้
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเขียนตัวหนังสือแปะไว้ดอก
โอ้เขียนใส่เลยแม่นบ่
ครับผม
หั่นล่ะ เพิ่นก็ให้มาจังซี่ศูนย์หกแปด
ศูนย์หกแปด
แม่น
เนี่ยสามกับเจ็ดไปใส่สันนะ โอนที่เป็นเลขละ
สามเจ็ดนี่เลขล่างนี่
โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวผมว่าสามเจ็ดเสียไปใส่
นั่นแหละ
เอา สามเจ็ดที่ให้ก้อนหนาคือเห็นอาจารย์เห็นเป็นเลขล่าง
มันขึ้นสมาสองตัวนะ
มันขึ้นมาสองตัวก็เลยคิดว่าเป็นเลขล่างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เป็นบนเป็นล่างกะก็มันเป็นไปได้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่ เลขล่าง จ้าเป็นไปได้กัน
อืมนั่น
<laughs>
เอาเอาเอาสิครับ อ่าอาจารย์อ่าเพิ่นเห็นที่แรกเพิ่นไปนั่งที่แรกเนี่ย เพิ่นเห็น อ่า สามกับเจ็ดครับพ่อพี่น้องครับผมอาจารย์เพิ่นเห็นสองโตชัดเจนที่จริงเป็นเลขสามโตเพิ่นเห็นสองโต ที่ชัดเจนนอกนั้นเห็นเป็นล่างๆนั่นว่าอาจารย์
จ้าเห็นเป็นลางๆ
กะเลยคิดว่าเพิ่นสิให้สองโตน่าจะเป็นเลขล่าง
แม่น
ตามความคิด
จ้า
เนาะ มานี่หลังจากมานั่งซ้ำอีก ก็ได้มาอีกสามตัวนี่คือคือบัดนี้สิฟันสามตัวต่างหากแล้วมาบัดนี้
จ้าฟันสามตัวต่างหากเลย
ตัวใดก่อนอาจารย์
ศูนย์หกแปด
ศูนย์หกแปดเด้อพี่น้องเด้อศูนย์หกแปดเด้อ ครับผม ศูนย์หกแปด นะครับมีเอาง่ายๆว่ามีเลขสองชุด มีศูนย์หก แปด แล้วก็มีสามเจ็ด
เจ็ด เท่านั้นแหละ
เท่านั้นว่าเพื่อนตัวเลข
จ้า เท่านั้นล่ะ
ครับผม
คักแล้วล่ะ
คักแล้ว
แม่น
โอ้แจ้งคักเลยบ่อาจารย์
คักแล้วคักแล้วบ่เปลี่ยนมิแต่ขี้ถึงมือเลขออกมิแต่ขี้อธิษฐานซอยเพิ่นนั่งซอยเพิ่น
บ่ ตามคักแล้วเนี่ยเมื่อเลขออกอาจารย์ว่าบ่ได้เศร้ามีแห้งบ่ได้หลับได้นอนเนี่ยอาจารย์เฮ็ดหยังดู
อันนี้แล้ว
ฮะ
อันนี้แล้วคุ้มเลขนี้แล้ว
คุ้มเลข
ครับให้เพิ่นซอย
คุ้มคุ้มเลขนี่คุ้มลักษณะใดอาจารย์เฮ็ดเฮ็ดจังไดอยู่คุ้มเลข
ห้วย ห้วยเฮาก็ไหว้คู่ไหว้หยังนี่แล้วขอ
ไหว้คู่นั่งสมาธิจังซี่บ่อาจารย์
นั่งสมาธิเฮาก็ไหว้คู่เฮาก็ขอโอ้ยขอในเด้อคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ไล่ไปพุ่นล่ะ
ครับ อืม
หอดพ่อพญาพรหมพ่อพญาอินทร์พ่อพญานาค
ครับ
พ่อพญายมพระแม่ธรณีพระแม่คงคาองค์เทพเทวาทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายซอยลูกซอยหลานในเด้อซอยเฮ็ดซอยสร้างในเด้อ
ปูนแล้วติ อื
บอกเพิ่นไปจังซี่เนี่ย
มไปหลายปานนั้นตัวนี้
โอ้ก็ใช้เพิ่นซอยเพิ่นละเนาะเฮาอยากสร้างเนาะ
โอ้ ครับผม
เฮาอยากเฮ็ดเฮ็ดจังได นี่ล่ะก็ขอเพิ่น
ขอบารมีเพิ่นเนาะอาจารย์เนาะ
ขอบารมีเพิ่นให้เพิ่นซอย เมื่อเลขออกก็ นั่นล่ะเมื่อเลขออกมาก็บ่ค่อยรับแขกดอก
ครับ
ครับผม
ใส่ใส่เวลานั้นมานั่งสมาธิมา
แม่น
อุ้มเลขเนาะ
แม่นแต่เข้ากับบ่สันนี่ บ่เตาซะนี่เนาะ
โอ้คันมือเลขออกนี่เขาว่าสัน
บ่สันจ้ะ
นั่งคุ้มเลข
นางอยากให้เพิ่นออก
หลังจากเลขออกแล้วค่อยสัน
ไม่มันเลยเวลาเลย
ว่า โอ้ ลืมข้าว
ก็สิส่งนมส่งหยังตัวก็สิไปนั่นนะ
โอ้ เอ้ยลืมข้าวตัวหลายๆอาจารย์ผมเราลืมข้าวบ่แม่นหลายก็ว่าหลังเลขออกแล้วมือรุ่นมากค่อยสันสนอกว่าผิด
จ้า นั่นล่ะ นี่ล่ะก็บ่มีหยังหลายดอกนี่ล่ะ
ครับ
ก็ฝากถึง เอฟ ซี ก็ซอย เบิ่งซอยแยงน้ำเนี่ยเนาะวัดตั้งใหม่เนาะขุดน้ำบ่อกอศาลาเนาะ
ครับผม ครับผม
นี่ล่ะเฮ็ดข้าน้อยก็อาจารย์ก็เฮ็ดมาสิบปีแล้วนี่ล่ะ
ครับผม
อยู่นี่สิบปีแต่ว่า เพิ่นก็ให้เรื่อยๆเด้
ครับผม
ตะกี้ให้จะว่าสิบกว่างวดซ้อนสิบสาม สิบสี่ สิบห้างวดก็ได้
ตะกี้
แม่น
แต่ว่าตะกี้หังว่ามี
เลข
YouTube จักไปอยู่ใช้ YouTube
แม่นตะกี้บ่มีนาบ่ฮู้จักกัน
ครับ
เพราะ เพิ่นก็บ่ได้ให้หลายที่เพิ่นให้สามตัวแล้วว่าเลขมันก็ออกในให้ละสามตัว
ให้คือยังอาจารย์ป้อยอยู่เดี๋ยวนี้
ให้ยังสลัดจ้ะ
ศูนย์หกแปดจังเสีย
เท่านี้ล่ะครับ
กับสามเจ็ดจังสิรวดนะ
แม่นเท่านั้นล่ะส่วนมากให้สามตัวเท่านั้น
เหมาะ
สองตัวนี่บ่ให้แต่ว่าเลขก็ออกก็ออกมาแล้วเรียก
ครับผมออกมาเข่าสามตัวเป๊ะรถ
นี่ล่ะ แม่นคันสามตัวก็คือบนนั่นล่ะ
ครับผม
นั่นล่ะเท่านั้น
ล่างกับล่างรถมีบ่ล่างงวดเข่าทั้งบนทั้งล่างสิครับอาจารย์
เว้ย ผมก็เคยเห็นนี่เด้อเคยเห็นอันนี้ก็เจ็ดสามน่ะ
บ่
เขาข้างบนข้างล่างมันน่ะ
โอ้โอ้ยมันก็แม่นแล้วเนาะมันเลขออกตัวเก่ากันเนาะ
แม่นก็เลขออกตัวเก่าหั่นล่ะ
เลขออกตัวเก่ากันตีทั้งบนทั้งล่างตัวเนาะ
แม่น
อ้าวบัดนี้ก็ สิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่ละบัดนี้ขออนุญาตเอื้อน เอฟ ซี ก่อนเด้อบัดนี้เอาพ่อพี่น้องที่ฟังอยู่นะครับเดี๋ยวผมก็จะขอสรุปนะครับในส่วนตัวเลขของอาจารย์ วัดป่าช้าบ้านจอมศรีนะครับเลขบนก็ศูนย์หกแปดนะครับส่วนชุดสองโตก็เป็นสามเจ็ดนะครับซึ่งสิเป็นบนเป็นล่างอาจารย์ก็บ่ได้ฟันธงแสนเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ อ่าอาจารย์ บ่ได้ว่าเออมันล่างนี่ให้มาเห็นสองตัวนี่ที่เป็นบนบ่ได้หรือเห็นสามตัวอาจจะเป็นล่างบ่ได้ฉะนั้นแล้วพ่อพี่น้องก็ใส่วิจารณญาณ อ่าพินิจพิจารณา อ่าเบิ่งว่าสมควรสิเป็นตัวใดสิเป็นจังใดได้แล้วแต่อ่าถนัดไผมันวันต่อไปในส่วนของ เรื่องบุญเรื่องกุศลบัดนี้อ่าก็ขอเชิญชวนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับที่ อ่ากำลังชมรายการ ของบุญพารวยอยู่ขณะนี้นะครับทางวัดเพิ่นกำลัง สร้าง ศาลาปฏิบัติธรรมหรือสมทบทุนสร้างศาลาปฏิบัติธรรมผ้าป่ากองละหนึ่งบาท นะครับสำหรับผู้ที่มีหรือว่าผู้ที่บ่มีเออนี่ก็เฮ็ดบุญนี่ก็ แอดมีความคิดเห็นว่าโดยส่วนตัวนะครับผม ทำหน่อยก็ได้บุญทำหลายแห้งได้หลายพ่อพี่น้องเป็นจังสั้นเป็นเรื่องเล่าธรรมดาตั้งแต่พ่อแต่แม่เขาพาเฮ็ดมาฉะนั้นแล้ว อ่า แอดก็สิลง อ่าเบอร์โทรลงหยังไว้นะครับผู้ใดอยากร่วมผ้าป่ากองละบาท นะครับหรือสิเดินทางมาโดยตัวเองนะครับอืมเดินทางมาโดยตัวเองมาวัดป่า อ่าซาบ้านจอมศรีเนี่ยนะครับสิเดินทางมามาเปิดดวงมาร่วมเปิดดวงเมื่อนั้นพร้อมกันหรือว่าสิส่งแต่รายชื่อมาผู้ที่มาบ่ได้ก็ส่งแต่รายชื่อมาโดยแจ้งรายชื่อมากับแอดมินเด้อพ่อพี่น้องเด้อแอดมินก็สิจดไว้ให้ก็สิเอารายชื่อรายนามมาอ่าร่วมพิธีน้ำเพิ่น อ่ามือเปิดดวงไงวันที่สิบสาม อ่าหรือว่าผู้ใด อ่าอยากมาเฮ็ดลงท่งลงท่านมือนั่นก็มาได้ครับผม อืมอยากมาเฮ็ดลงขั้วอยากมาเฮ็ดลงท่านโอ้คนมาหลายๆอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดท่านเด้อยากให้คนได้อยู่ได้กินเอ่อเสริมดวงเสริมบารมีเจ้าของเสริมมงคลชีวิตเจ้าของเออเสริมโชคเสริมลาภเจ้าของอันนี้ก็เดินทางมาด้วยตัวเจ้าของเองก็ได้ อ่า
ผู้ใดอยากเป็นอันนั้นแหมบอกเพิ่นนำแน่
อันใด อันใดล่ะอาจารย์
เจ้าของโรงทานก็แจ้งมากก็ได้มันบ่ได้มากก็บอกมากก็ได้ใช่ไหม้
โอ้โอ เจ้าของโรงท่านนะครับผู้ใดบ่ได้เดินทางมาอยากเป็นเจ้าภาพจังเสียทั้งวัดเพิ่นก็จัดแจงให้ได้
ครับน้ำน้ำจักแพ็คก็ว่าไปน้ำอารมณ์จักขวดก็ว่าไปจังซี่
อ่า ครับผม ครับผม อยากเป็นนมบ่หรือเป็นอีหยังต่างๆนานาได้เบิด
ได้หมดนะ
เนาะ เออจะแจ้งมาว่าเอออ่าอยากเป็นเจ้าภาพเด้บ่ได้ไปน้ำเพิ่นดอกเออกสิฝากแต่จตุปัจจัยนี่ละ อ่า ไปฝากเฮ็ดโรงทานให้แน่เด้ออันนี้จังซี่ก็ได้คือกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับจังซี่ก็ได้
ครับผม อ้าว สิบเก้านาทีแล้วได้อาจารย์วันนี้ก็จะรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่ครับผม
บอก ครับ
อาจารย์ก็จะได้ขึ้นไปเทิงๆงอยนบอกครับผมเอา
แม่นขึ้นไปเทิงบรรยาตโยมเพิ่นถ่าแล้วเด้บัดนี้
ครับผมเอาวันนี้
ที่ได้ไปเปิด ดวงให้เพิ่นเจ้า
เนี่ย
เปิดเบิกทรัพย์เบิกหยังให้เขาเจ้าเด้บัดนี้
หมูไปเบิก ได้ไปเปิดดวงเปิดเบิกทรัพย์เบิกหยังให้เจ้าเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
เอาวันนี้ก็รบกวนอาจารย์ซ้ำนี่แหละครับขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
สาธุสาธุสาธุเด้อ เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อสาธุที่ร่วมบุญมาในครั้งนี้เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ